พ่อเข้ามาเลย
อะไรครับ
พ่อเข้ามาได้จ้ะ
ดังแน่โต้
อันนี้นะคะครบ1อาทิตย์ให้ลูกส่งนิ้วมาให้เอื้อมดูด้วยนะ
ครับได้ครับ
เอื้อมจะแนะนำต่อเนื่องว่าเขาจะต้องดูแลยังไง
ครับ
นะคะ เพราะว่าเล็บเขาค่อนข้างเนื้อจะเยอะ
เพราะว่าคราวที่แล้วก็เพิ่งทำไปกี่เดือนเอง เป็นอีกแล้ว มาทำแล้วรอบนึง
อันนี้นัดไว้ทางเฟซ
ครั้งที่แล้วป้าได้ถ่าย
ใช่
เดี๋ยวทักแชทมาหน่อย
คลิปไหม
ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวทักแชทมาหน่อย
ก็คือข้างนี้ใช่ไหม
อ๋อได้ครับลูกเขาจองติดต่อมา
ไม่ใช่ครั้งที่แล้วที่มาหนูก็เป็นข้างนี้
ครับ
ใช่ปะ
เดี๋ยวคุยกัน
ก็คือเนื้อมันเยอะก็ต้องดึงเนื้อ เดี๋ยวเอาใหม่
ครับ จะได้ ทำกันบ้านบ่อยๆ
เดี๋ยวแอดไลน์
ครับได้ครับ จะออนไลน์ได้ ส่งงานก็ด้วยนะส่งกันบ้าน
ใช่ แต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ส่งใช่ไหม
ไม่ได้ส่งครับไม่ได้ถ่ายไม่คนเยอะมากครับคนก็ทำทำทำแล้วก็ไป
หรอ
ครับ
แล้วก็
ไม่ได้คุย
นั่นเดี๋ยว add ไลน์นะ
เพราะว่าเขาดูแลไม่เป็นนะครับ
ไม่เป็นไร
ผมก็บอกว่าอย่าปัดเข้าไปเขาก็ไปเล่นที่โรงเรียนก็เป็นอีก แล้วกว่าจะว่างพามาก็นู่นน่ะ ตั้งนาน นี่เจ็บเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ย
อ่ะเลือกดู
มันเอาออกหมดแล้วนี่หว่า
หนูโล่งไหม
อันไหนครับ
หายหายเป็นตัว
โล่งไหม
ก็
เนี่ย
มันยังไอ้นี่อยู่มันยังมีด้านในอยู่ครับที่ผมเอา
ยังไม่หายเหรอ
ออกหมดแล้วลูกแต่อันนี้เจ็บก็คือแผล
ออกหมดแล้วมันระบมเฉย มันใหญ่ขนาดไหนนั่นน่ะดูดิ